ใช่ใช่เอาปืนอะไรก็ได้วิ่งมาตรงนี้โดดมาตรงนี้ให้ได้นะ แต่นะ เดี๋ยวผมจะลงเมืองนี้แล้วกัน ลงแถวๆนี้ก็ได้เนี่ยเพื่อน ได้หมดเพื่อนได้หมด
เลยครับโอ้โหพี่สเปน
ผมยังไม่ได้ปืนเลยเดี๋ยวเพื่อน ได้ละไปเลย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 เพื่อนไปเลย นั่นแหละตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมยิงคนแป๊บ ใช่เพื่อนเพื่อนตึกร้างนั่นแหละตึกร้างนั่นแหละถูกต้อง นะครับผมหาลูกแป๊บ ผมได้ปืนเก็บเสียงครับเพื่อน เอาแล้ว ได้แล้วสนุกแล้วอันเนี้ย คุณเหรอ ไม่ใช่บอทนะ นี่เพื่อนตามมา ไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่ เดี๋ยวโดดขอบมาดูว่าดีๆ ไม่โดดขอบมันมินมินก็ได้จะได้โดดง่าย เรียบร้อยตกเรียบร้อยตก เพื่อนอะไรเพื่อนตอนนี่เพื่อนดูนี่ดูนะปีนอย่างนี้ปีนอย่างนี้กระโดด เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันเร็วขึ้นขึ้นขึ้น ต้องล้น ในมุม แมวไปเยอะมาก ที่มาแล้ว ค่อยๆโดดใหม่เพื่อนไปชิน ไปดูกัน ต้องเตรียม โดดเลยโดดเลยเพื่อน เนี่ยตกอีกอ่ะ ไม่ใจเย็น โดดเลยเพื่อนโดดต่อเลยตก โดดปีนต่อเพื่อนโดดเกาะ ต่อแป๊บ มันเหมือนมีคนขับรถมาเลยวะ ตกตกตกแป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เพื่อนเหยียบมาตรงนี้เหยียบตรงนี้ กระโดดไปฉากไปฉาก เดี๋ยวนะ
Marked a location.
โดดอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องมันโดดเกาะได้โดดเกาะได้โดดเกาะเลยเพื่อนโดดเลย เออนั่นแหละปีนปีนปีนไต่ขอบคุณนะ เกาะขอบคุณนี้เลย เอาคุณหล่นอีกแล้ว ที่เราไม่เก็บไม่คงไม่ฟาร์มไม่ฆ่าคนเพื่อนเกาะขอบยัง โดดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ คอนเทนต์นี้ต้องมีความพยายาม ตรงนี้เป็นมุมยิงดีมากเพื่อนบอกให้ เออผมผมยิงตายตี้หนึ่งอ่ะ ไม่เชื่อหล่น ไปเรื่อยๆเพื่อนเดี๋ยวเราก็ชำนาญ มาเพื่อนมันมาทุกครั้งอยู่แล้ววงอ่ะ มันแล้วแต่บางครั้งเพื่อน ไปแล้ว รอบแล้ว เนี่ยผมขึ้นตัวนี้ไม่ได้ถ้าผมขึ้นตัวนี้ได้สบาย เจ็บครับ เนี่ยเห็นว่าดูวงเลย แม่งข้อเสียเนี่ย ตกตลอดเลย ใช่เพื่อนเลาะข้างมาเรื่อย เลาะเลาะมา ปีนปีนปีนโดดไปฝั่งได้ปะ โดดโดดครับเออโดดข้ามไปโดดให้มันเป็นเหยียบขอบไปได้เพื่อนโดดมันเหยียบขอบ ตก ถ้ามันเหยียบขอบได้ไปก็เสร็จเฟสแล้วเพื่อน โอ้โหจะน่าจะตายโอ้โห มึงอย่ามาเล่นกับกู เป็น อย่าน้ำอย่าน้ำ ถ้ามียาน้ำง่ายกว่าเดิมเยอะ ผมเล่นเล่นกันอย่างนี้ไม่ได้อยากจะยิง ถ้าผมมายิงคนปุ๊บ ไปนาน เนี่ยมันเหยียบขอบไม่ติดมันเหยียบ เพื่อนถ้าผมเหยียบขอบติดแต่ผมเสร็จเฟสแล้วเนี่ย เหยียบติด ไม่เหยียบขอบไม่ติดโคตรเต็งอยู่เลือดหาย ต้องเหยียบขอบแบบอยากเหยียบขอบไปได้ไม่งั้นผมเปลืองใจเว้ย เฮ้ยได้แล้วเพื่อน เพื่อน โหโหเพื่อนผมได้แล้วเพื่อน นี่ไง มาแล้วมันจุดซุ่มยิง นี่เพื่อน โหล จะได้ยินไหมตรงไหนเพื่อนตรงไหน
Marked a location.
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวไม่งงเดี๋ยวไม่งงเพื่อนเดี๋ยวนะ ผู้ชายมันขันยิงเพื่อน ตรงไหนตรงไหน mark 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 ตรงไหน mark ตรงไหน mark
Watch out!
เพื่อนดูดิมันโกงว่าตรงจุดผมมาดูดิ ตรงไหนเพื่อนมาเลย ผมจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มเพื่อนตัวนี้
Watch out!
เอาตายเลย เข้าหัวเข้าหัว ผมยิงตายหมดแล้วนะเพื่อนตัวนั้นน่ะ ไปเก็บของได้เลยเพื่อนเก็บของได้เลย ไปเพื่อนไปไปไปผมยิงตายห่ามันดูดิโกงอ่ะเพื่อนจุดเนี้ย ในสุดก็ขึ้นจนได้เพื่อน ในสุดทำจนได้เฟสเสร็จละ เฮ้ยวงมาวงมา มาเพื่อนมามามาวิ่งตามมาเลย หาวะบอกแล้วมันหา เฮ้ยมีคนเล่นเอฟ ไม่หรอกเพื่อนมันจะวิ่งหนีไป เดี๋ยวว่าผมบอกแล้วมันโค้งอ่ะจุดที่ผมบอกเพื่อนเพิ่มยาได้ปะนะน็อกเลย มาเนาะทันดิ ทันทันทัน ทันทันทัน เดี๋ยวเพื่อนจอดแล้วจอดแล้วจอดหน้าผม ตัวนี้ โอ้ยอยู่บนอยู่บนอยู่บนอีกตัวอีกตัวเจ็บ ตัวเจ็บเรียบร้อยไม่ทัน เพื่อนไปทำคอนเทนต์แล้วใหม่ผมขึ้นเป็นละมา ดูดิเราจะเก็บไปกี่ตัวถ้าเราอยู่จุดนั้นนะ นี่เราดูเดี๋ยวเราเก็บหมด